สวัสดีค่ะ คณะค่ะศิษย์เก่าจากวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ คณะจะชวนรุ่นพี่มหาวิทยาลัยมหิดล มาพูดคุยแชร์เกี่ยวกับเรื่องชีวิตการทำงาน และวิธีการสมัครงานยังไงให้ได้งาน รวมถึงรู้จักอาชีพต่างๆ จากหลากหลายคณะค่ะ และวันนี้พิเศษมากๆเลยค่ะ เราจะได้คุยกับพี่เวนะคะ ซึ่งทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ Customer Experience Thailand Trainer สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
อยากให้พี่เวแนะนำตัวแล้วก็งานที่ทำอยู่นิดนึงค่ะ
ศิษย์เก่ามหิดลนะคะ จบคณะวิทยาศาสตร์ สาขาเทคโนโลยีชีวภาพนะคะ หรือว่า Biotech นั่นเองนะคะแล้วก็ตอนนี้ทำงานอยู่นะคะที่บริษัท
อืม
Grab ประเทศไทยนะคะ อยู่ตำแหน่งก็อย่างที่คณะบอกไปเมื่อกี้เลยนะคะเป็น
อืม อืม
Customer Experience Thailand Trainer นะ จริงๆ เรียกสั้นๆ ก็ได้เนาะว่า Trainer ก็ได้
อืมเราทำงานเกี่ยวกับอะไรอะคะ
นะคะ
การเป็นเทรนเนอร์ในบริษัท Grab เนี่ย
คนที่เวจะต้องทำงานด้วยเนี่ยหมายถึงน้องๆที่จะเข้ามาอยู่เป็นแผนกลูกค้าสัมพันธ์นะคะต้องบอกก่อนว่าในลูกค้าสัมพันธ์ของบริษัท
อืม อืม
Grab เนี่ยก็จะมีทั้งน้องที่รับสายทางโทรศัพท์รวมถึงมี live chat นะคะเขาก็จะตอบ
อืม
live chat นู่นนี่นั่นเหมือนกัน แล้วก็มีของตอบทางอีเมลนะคะ
อืม
เวเองเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการสอนน้องพนักงานใหม่และอันนี้คือหน้าที่แรก คุณจะต้องรู้จัก Product อะไรบ้างใน Grab ทั้งหมดถ้าเกิดมันมีปัญหาแบบนี้ขึ้นมา
อืม
คุณจะต้องช่วยเหลือผู้ใช้บริการอย่างไร หรือว่าคุณตอบปัญหายังไงได้บ้าง อีกอย่างหนึ่งก็คือนอกเหนือจากการ train พนักงานใหม่ ก็มีการ train เพื่อเพิ่มความรู้ให้พนักงานเก่าด้วย Grab คือพัฒนาบ่อยมากและอัปเดตข้อมูลเยอะมากนะคะ
อืม ค่ะ
ใช่ อย่างตอนนี้ก็อาจจะมี Product ใหม่ๆ ที่เข้ามาพนักงานที่ทำงานอยู่แล้วก็ควรจะรู้จักเพิ่มอันนี้เราก็ต้องไป train เพิ่ม อีกบทบาทหน้าที่หนึ่งในตำแหน่งนี้ก็คือว่าต้องคอยประชุมอัปเดต Product กับทาง Regional นะคะ Regional ของ
อืม
Grab ก็จะอยู่ที่สิงคโปร์ เกือบจะทุกๆวันก็จะต้องเข้าซูมประชุม เพราะว่าเขาจะคอยอัปเดตแล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยวในเดือนหน้านะเราจะมี
อืม
Product อะไรใหม่ออกมา หรือว่าในเดือนหน้าเนี่ยเดี๋ยวฟีเจอร์ปุ่มกดตรงนี้มันจะเปลี่ยนไปนะ
อืม
ไปเป็นแบบนู่นแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะพัฒนาการจ่ายเงินนะเราก็ต้องไปประชุมเพื่อนำข้อมูลพวกนี้มาสร้างเป็น
อืม
Material ภาษาไทยให้กับน้องๆ แล้วเราก็มา train น้องๆอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นงานก็จะมีทั้ง train อัปเดตข้อมูลในการประชุมแล้วก็สร้าง Material
อยากรู้ว่าการทำงานในแต่ละวันของพี่เวย์อะค่ะต้องทำอะไรบ้างตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเลย
จริงๆ เริ่มวันเนี่ยเวก็ต้องมาดู calendar ตัวเองแล้วว่าวันนี้ทั้งวันเนี่ยมันมีประชุมอะไรบ้างหรือเปล่า
อืม
ถ้าเกิดว่ามีประชุมตัวไหนอาจจะต้องเข้าไปเพราะเขาจะมีตัว material มาให้ก่อนว่าเฮ้ยวันนี้จะประชุมเรื่องอะไรควรจะไปอ่านก่อนสักนิดนึงเพื่อที่ตอนที่เข้าประชุมเราจะได้พอเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ
อืม อืม
ถ้าวันนั้นมีคลาสจะต้องสอนนะคะแน่นอนก็คือต้องเตรียมตัวตั้งแต่ตอนเช้าแล้วว่าโอเควันนี้สอนน้อง
อืม
target เป็นกลุ่มไหน เราจะใช้ material slide ตัวไหนในการสอนน้องบ้างเนี่ยค่ะวันนี้ดำเนินการสอนไปถึงเรื่องที่เท่าไหร่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะสอนค้างมาจากเมื่อวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือทำ
อืม อืม อืม
material นะคะในแต่ละวัน ถ้าวันไหนที่ไม่มี train เพราะปกติถ้ามี train เนี่ยมันจะมี สอง แบบนะคะก็คือ train ทั้งวันเลย train ทั้งวันเนี่ยสำหรับน้องใหม่ที่เพิ่งเข้ามาทำงานนะคะถ้าบางวันก็จะ
อืม ค่ะ
train เป็นน้องๆพนักงานเก่าเนี่ยอาจจะสักชั่วโมง สอง ชั่วโมงต่อคลาสซึ่งถ้าเกิดมีเวลาว่างนะคะก็
อืม
ทำ material นะคะก็คือจากที่เราประชุมนั่นแหละนะคะก็มาทำเป็น material ทำเป็นสื่อการสอนออนไลน์อะค่ะก็คือให้น้องๆเนี่ยเข้ามาดูวิดีโอออนไลน์ตัวนั้นว่าโอเคเดี๋ยวเราจะมี
อืม
Product อะไรอัปเดตนะคะแล้วน้องเขาก็กด
อืม
acknowledgement ว่าโอเครับทราบแล้วนะอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
สำหรับคนที่สนใจอยากที่จะเป็นแบบนี้อยากจะเป็นเทรนเนอร์ชอบที่จะสอนชอบที่จะทำหลักสูตร
ค่ะ
train อย่างเงี้ยค่ะเอ่อส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอย่างของของพี่เวเนี่ยเจองานนี้ได้ยังไงอะคะ
ค่ะ เบื้องต้นต้องบอกก่อนว่านะคะถ้าเกิดจะทำงานที่ Grab เองเนี่ยหลายคนอาจจะสมัครธรรมดาเลยก็ได้ค่ะก็คือแน่นอนเรายื่นโปรไฟล์ยื่นประวัติเนาะแล้วก็สมัครเข้ามานะคะ
ค่ะ
แต่ในส่วนของเคสเวเองนะคะอันนี้เรียกว่าต้องขอบคุณเนื่องจากก่อนหน้านี้นะคะเวทำงานอีกบริษัทหนึ่งอีกที่หนึ่งแล้วก็ น่าจะมีผู้ใหญ่เนี่ยค่อนข้างเห็นความสามารถเนาะนะคะว่า
อืมไม่ธรรมดาเลย
เราดูใช้ได้ผู้หญิงคนนี้นะคะแล้วเขาก็เลยนึกถึงเราขึ้นมาว่าเอ๊ะจริงๆแล้วบุคลิกอย่างเวเองเนี่ยเหมาะมากเลยนะที่จะมาเป็นเทรนเนอร์ที่นี่ตอนที่เราทำงานเนี่ยแน่นอนเราทำงานทุกที่เราเต็มที่อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยง่ายต่อการคนจะเห็นศักยภาพของเราแต่ว่าพอมาทำที่
<laughs> อืม อืม ค่ะ
Grab เองแน่นอนก็ต้องสัมภาษณ์เหมือนกันนะคะก็ต้องผ่านการสัมภาษณ์กับทีมนู้นทีมนี้เพื่อดูว่าจริงๆแล้ว
อืม
nature ของเราเนี่ยเข้ากันกับที่ Grab หรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้มาทำต่อที่นี่
อืม เข้ามาทำงานจุดนี้เลยเนี่ยต้องเตรียมตัวอะไรบ้างหรือว่ามีทักษะอะไรบ้างที่เขาจะต้องเรียนรู้
ค่ะ ถ้าเป็นที่ Grab เองนะคะหรือว่าโดยเฉพาะตำแหน่งถ้าเป็นเทรนเนอร์เองอย่างของเวเองเนี่ยแน่นอนว่าต้องเป็นคนที่ active ต้อง active ตลอดเวลาเลย active ในที่นี้ก็คือว่าคุณต้องกระตือรือร้นแล้วก็ต้องขวนขวายที่จะเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาบางทีสัปดาห์ที่แล้วทำแบบนึงสัปดาห์นี้เอาเปลี่ยนอีกแล้วนะคะเออคุณจะต้องแบบไม่เบื่อเลยกับการที่จะต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะแล้วก็อย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วนะคะเพราะว่าต้องพร้อมอัปเดตข้อมูลตลอดเยอะจริงๆอีกอย่างหนึ่งที่เตรียมตัวนะคะถ้าโดยตำแหน่งของเวเองเนาะถ้าเป็นเทรนเนอร์เนี่ยเวคิดว่าเรื่องของกระบวนการจัดการความคิดอะไรต่างๆเนี้ยค่ะเราต้องเป็นคนบุคลิกที่สามารถที่จะย่อยเรื่องยากๆเนี่ยให้มันกลายเป็นเรื่องง่ายๆได้สามารถอธิบายอะไรออกมาในรูปแบบของคำที่
อืม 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 อืม
simple แล้วฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเข้าใจได้ไม่จำเป็นต้องเก่งเทคโนโลยีหรือเปล่านะคะเฮ้ยพี่หนูทำไงในบริษัทแอปพลิเคชันหนูจำเป็นต้องเก่งเทคโนโลยีมากๆหรือเปล่านะคะ
อืม อืม อืม
ไม่เลยไม่จำเป็น
ในเรื่องของขั้นตอนการสมัครเข้าไปอะค่ะต้องมีแบบฉันต้องมีคะแนนอันนี้ฉันต้องมีเรซูเม่แบบนี้หรือฉันต้องสอบสัมภาษณ์ยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ โอเค โอเค โอเคได้เลยค่ะอันนี้ส่วนตัวของเวเนี่ยถ้าที่ Grab เนี่ยไม่ได้ require ขนาดว่าเฮ้ยน้องพี่ต้องขอดูคะแนนภาษาอังกฤษของน้องหน่อยพี่ขอดูคะแนนอันนี้หน่อยไม่ได้มี
อืม
require อะไรขนาดนั้นในเรซูเม่เนี่ยจริงๆที่เน้นเลยเนี่ยนะคะก็คือว่าอยากจะให้เขียนเป็น
อืม
เรียกว่าจุดดีจุดเด่นของตัวเองให้ถูกเวลาเขามองเนี่ยเขาต้องการจะรู้จริงๆว่าคุณเป็นคนลักษณะแบบไหนถ้าเกิดมีประสบการณ์ทำงานมาก่อนแล้วนะคะก็อธิบายให้ละเอียดหน่อยว่าเอ๊ะประสบการณ์ทำงานของคุณเคยทำที่ไหนมาบ้างเพื่อเราจะได้ดูว่ามันลิงก์อะไรกันกับตำแหน่งนี้ได้บ้างไหมแต่ว่าสำหรับน้องที่จบใหม่ก็ไม่ต้องกังวลว่าอ้าวหนูไม่มีประสบการณ์ทำงานเลยนะคะแล้วหนูจะเขียนอะไรนะคะก็ไม่เป็นไรเลยค่ะทุกอย่างเนี่ยจะมีการสัมภาษณ์อีกทีหนึ่ง
อืม อืม อืม
นะคะ
อืม
ซึ่งการสัมภาษณ์ที่นี่เองจริงๆมีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษด้วยนะคะ
อื
เพราะว่าอย่างที่บอกคือเราอาจจะต้องประชุมหรือว่าติดต่อกับสิงคโปร์หรือว่าต่างประเทศอยู่บ้างนะคะ
ม ค่ะ
การสัมภาษณ์เขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะแค่เหมือนกับเป็นการพูดคุยเหมือนอย่างเงี้ยที่เราพูดกันนะคะ
อือฮึ อืม
เพื่อให้เห็นตัวตนของฝั่งตรงข้ามนะคะ ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนนิ่งๆหรือเปล่าเอ่อ nerd nerd เกินไปหรือเปล่านะคะเราก็กลัวว่าเขาอาจจะมาแล้วเขาเจอช็อกรับไม่ได้กับการเปลี่ยนแปลงยิ่งใหญ่อะไรเงี้ยในแต่ละวัน
อืม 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 อ๋อ วัฒนธรรมองค์กรเนาะอืม
ถูกต้องถูกต้องใช่ค่ะ ก็จะพยายามพูดคุยดูว่าเอ๊ะบุคลิกคนแบบนี้เนี่ยใช่บุคลิกที่ Grab ต้องการตามหาอยู่หรือเปล่า
อย่างของพี่เวย์เนี่ยเข้ามามีประชุมกับ Regional Office ใช่ไหมคะเป็นภาษาอังกฤษด้วยอันนี้เราต้องเตรียมภาษาอังกฤษ
ค่ะอ่าใช่ ใช่ค่ะใช่
เราต้องเรียนเพิ่มหรืออะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ถึงขั้นต้องเรียนเพิ่มอะไรขนาดนั้นนะคะ
อืม
ก็คิดว่าจริงๆ ถ้าเราอ่ะได้ภาษาอังกฤษคือฟังออกพูดได้อยู่บ้างนะคะ ไม่ต้องขนาดถึงว่าอุ้ยหนูต้องสอบได้เต็มคะแนนนู่นนี่หรือเปล่านะคะสบายมากค่ะ
ค่ะ อ๋อ
เพราะว่าสื่อสารกันด้วยประโยคง่ายๆก็ได้นะคะ ที่นี่ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ
อืม
ไม่ได้ซีเรียสเรื่องอุ้ยหนูไม่เก่ง grammar พี่หนูจะเข้าทำงานได้หรือเปล่านะไม่เกี่ยวเลยสื่อสารชีวิตประจำวันได้ก็โอเคแล้ว
อืม
อีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่ามาที่นี่แล้วได้ upskill มากๆเลยนะคะ ก็คือทางบริษัทเองเนี่ยก็พัฒนาเนาะก็ส่งเสริมกับพนักงานทุกๆคนเหมือนกัน
ค่ะ
มีการส่งไปอบรมเรียนการเป็น
อ๋อ
เทรนเนอร์การเป็นวิทยากรต่างๆนะคะ เพื่อให้มาอธิบายน้องได้ง่ายยิ่งขึ้น
อืม
เข้าใจยิ่งขึ้น เขาก็เสริมความมั่นใจให้กับเราด้วยแหละนะคะเพราะเขาก็ทราบดีว่าเอ๊ะบางคนเนี่ยไม่เคยมีประสบการณ์เป็นเทรนเนอร์มาก่อนอย่างเงี้ยค่ะอาจจะจับทางไม่ถูกว่าจริงๆแล้วควรต้องทำทางไหนก็มีไปอบรมเพิ่มบ้าง
อืม อืม สำหรับน้องๆที่อยากเริ่มงานในสายงานแบบนี้ค่ะ เขาจะเริ่มต้นเงินเดือนสตาร์ทเนี่ยมันจะอยู่ที่ range ประมาณเท่าไหร่อะคะ
จริงๆต้องบอกกันว่ามันก็แล้วแต่ที่แต่ละบริษัทเนาะนะคะ
ค่ะ
ถ้ากลมๆเริ่มต้นสตาร์ทละกัน ถ้าบอกเป็นตัวเลขอาจจะอยู่ที่ สามหมื่น สามหมื่นห้าพัน นี่คือ start up ขึ้นเนาะ
อืม
ถ้าไป range กว้างๆเลยเนี่ยอาจจะได้อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น ห้าหมื่น กว่าอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันแล้วแต่ที่แล้วแต่บริษัท
อืม
เพราะว่าเทรนเนอร์วิทยากรจำเป็นกับทุกองค์กรมากจริงๆ
อืม
ไม่ใช่แค่ความรู้แต่บางทีเราต้องเสริม
อืม
soft skill หรือว่าทักษะการพูดการแบบอยู่กับคนให้กับเขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ในเรื่องเมื่อกี้พี่เวย์พูดไปแล้วเนาะว่าจริงๆทุกบริษัทเนี่ยจะต้องมีเทรนเนอร์อยู่แล้วโดยเฉพาะบริษัทใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ความต้องการของตลาดเนี่ยในอาชีพเนี้ยถือว่าสำหรับมุมมองพี่เมย์มากน้อยแค่ไหนอะคะ
คิดว่าค่อนข้างเป็นที่ต้องการของตลาด อย่างที่บอกว่าโดยเฉพาะเนาะบริษัทที่ต้องมี Product เยอะต้องใช้ข้อมูลเยอะต่างๆ หรือว่าจะเป็นบริษัทที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องการขายก็ตามเนี่ยเวเห็นว่าเกือบทุกบริษัทเลยมีเทรนเนอร์หมด เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดว่าเฮ้ยมันจะมีที่ว่างเหลือให้เราหรือเปล่านะคะ มีที่ว่างเหลือแน่นอน
อืม
และที่สำคัญคือยิ่งบริษัทโตขึ้นเทรนเนอร์เองก็ต้องรับเพิ่มขึ้นอ่านะคะเพราะฉะนั้นมีที่ว่างต้องการของตลาดแน่นอน
อืม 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 แล้วการเติบโตในสายงานอย่างเงี้ยค่ะ อย่างพี่เวย์เนี่ยเรามองว่ามันจะเติบโตไปในสายไหนไปในด้านไหนต่อได้บ้างคะ
อ่าค่ะนะคะถ้าเป็นในส่วนของเทรนเนอร์เองสมมุติว่าคุณอยากจะเอาดีด้านเทรนเนอร์แล้วแหละนะคะมุ่งไปในทางนี้แล้วเนี่ยอาจจะมี
ค่ะ
way อยู่สองทางที่สามารถเติบโตได้เนาะทางแรกก็คือทำในบริษัทองค์กรเหมือนเดิมเลยค่ะแต่ว่าเราเติบโตไปเป็นลักษณะของ manager หัวหน้านะคะเราจะเรียกว่าเป็น
อืม
Manager ในฝั่งของเทรนเนอร์แล้วก็ คิว เอ นะคะ เพราะว่า สองส่วนนี้ทำงานค่อนข้างคล้ายกันนะคะ
อืม
ก็จะคอยดูแลเรื่องคุณภาพนะคะ
อืม
แล้วก็ดูแลเรื่องการพัฒนาองค์กรบุคคลในบริษัทนั้นๆ
อืม
แต่ก็จะมีบางคนเหมือนกันที่เติบโตเป็นฟรีแลนซ์ออกมาเองเลย นั่นก็คือเป็นวิทยากร คือเราเองต้องหาให้เจอว่าจุดเด่นของเราคืออะไรนะคะเช่นเอ่อเราเองเนี่ยเป็นเทรนเนอร์ที่เรียกว่ามีจุดเด่นด้าน
อืม
soft skill นะ หรือว่าเราสามารถถ่ายทอดเรื่องการที่จะเป็น train to the trainer ให้กับคนอื่นได้นะคะ
อืม
ก็มาเติบโตเป็นวิทยากรด้านนอกก็ได้ แล้วก็เปิดคอร์สอะไรของตัวเองเพื่อ
อืม
train ตามองค์กรต่างๆ หรือว่า train บุคคลต่างๆ ก็ได้เหมือนกันนะคะ
สำหรับอาชีพนี้เนื่องจากว่าเพราะว่าของพี่เวย์คือจ้ำมาเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
จากคณะวิทยาศาสตร์แล้วเราก็รู้จักตัวเองว่าเอ้ยเราชอบที่จะทำสิ่งนี้จนมาอยู่ใน
อืม
Customer Experience Thailand Trainer กับ Grab ตอนนี้เนี่ยทำไมถึงคิดว่าเอ้ยงานที่เราทำอยู่ตรงเนี้ยมันเป็นอาชีพที่ใช่คะ
ค่ะ อาชีพที่ใช่ของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันเนาะอืมนะคะสำหรับของเวเองคิดว่าตอนนี้ทำแล้วมีความสุขนะคะแล้วรู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเอง
อืมอืม อืม
เราเองได้ทำสิ่งที่เราก็ทำแล้วรู้สึกว่ามันเป็นจุดเด่นของเราทำแล้วเรารู้สึกมั่นใจ happy เช่นเวเองก็ได้พูดคุยนะคะ ได้ใช้รวมถึงวิชาความรู้ต่างๆ ที่เราเรียนมานะคะ หลายคนบอกว่าเฮ้ยฉีกสาขามาเลยแล้วพี่จะได้ใช้ความรู้อะไรในการทำงานหรือเปล่านะคะก็ได้ใช้ความรู้เหมือนกันโดยเฉพาะเรื่องของอย่างที่บอกกระบวนการคิดต่างๆนะคะ
อืม
คือที่คณะวิทย์หรือว่าที่มหิดลสอนดีมากๆนะคะ
อืม
คือไปประชุมมาเราแยกเอาข้อมูลต่างๆเนี้ยแล้วก็มาย่อยให้คนอื่นอธิบายเข้าใจได้ง่าย
อืม
ก็เลยคิดว่าโอเคมันมันคืออาชีพที่ใช่ เพราะว่าเราเองก็ได้ใช้ความรู้ที่เราเรียน แล้วก็ได้ใช้บุคลิกตัวตนจุดเด่นของเราด้วย มันก็ happy นะคะ
อืม
อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าทุกครั้งที่สอนนะคะ
อืม
หรือว่าทุกครั้งที่ train แต่ละคนไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะมี feedback กลับมาในทางเชิงบวก
อืม
ซึ่งเราเองก็มีกำลังใจมากขึ้นอีกนะคะว่าอุ๊ย
อืม
พี่เทรนเนอร์คนนี้สอนดีจังเลยอุ๊ยพี่ขอบคุณพี่มากๆเลยนะ ที่ทำให้หนูเข้าใจเรื่องนี้เนี่ยหนูงงเรื่องนี้มาตั้งนานนะคะ หรือว่า
อืม
เฮ้ยหนูมีความสุขช่วง train มากๆเลยนะคะ หนูอยู่กับพี่ happy มากๆเลย
อืม
ขอบคุณพี่มากๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เหมือนเติมไฟในการทำงานให้กับเราได้อีกมันก็ไม่ท้อในการทำงานก็จะไปได้เรื่อยๆ
อืม สุดยอด
และที่สำคัญไม่ routine แน่นอนนะคะ
อืม
ไม่ถ้าใครเบื่อที่จะทำอะไรเดิมๆอะไรเงี้ยเพราะเวก็เคยเป็นเหมือนกันนะคะ
อืม
เบื่อที่จะทำอะไรเดิมๆอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดมาอยู่ที่นี่ไม่มีอะไรเดิมๆสำหรับคุณเลย
อืม
นะ
<laughs> เปลี่ยนทุกวัน
ใช่ ใช่ค่ะ มันเปลี่ยนแปลงมากนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าเราเองก็ได้พัฒนาไปในทุกๆวันด้วยก็เลยรู้สึกว่าค่อนข้างมาทางที่ใช่นะคะ
อืม โอ้สุดยอดมากๆเลยวันนี้ต้องขอบคุณพี่เวมากๆเลยนะคะเรียกว่าเปิดมุมมองเนาะให้กับน้องๆที่ทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วงานที่ใช่ก็คืองานที่เราทำแล้วมีความสุข
ค่ะ ขอบคุณค่ะยินดี อืม
แล้วก็รู้สึกว่าเออสิ่งที่ได้รับมันมันตอบแทนได้ดีเนาะแล้วก็เปิดมุมมองด้วยว่าจริงๆแล้วการทำงานสมมุติว่าเราจบคณะนี้มาไม่จำเป็นเลยว่าจะต้องแบบอุ๊ยเดี๋ยวฉันไปทำงานสายอื่นแล้วมันจะหลุดหรือเปล่าไม่ได้ใช้อย่างเดิมหรือเปล่าอย่างที่พี่เวบอกก็คือยังคงได้ใช้ความรู้และความเข้าใจที่ได้เรียนมาตอนมหาวิทยาลัยมา apply กับงานที่ทำปัจจุบันได้นะคะก็ต้องขอบคุณมากๆเลยแล้วก็หวังว่าน้องๆจะได้ประโยชน์ค่ะ